ที่ลงทุนไป100,000อ่ะได้กำไรมา40,000แล้วนะ
จริงเหรอพึ่ง อย่างนี้ป้าก็รวยแล้วล่ะสิ
บางคนอ่ะวางทุนเป็นล้านเลยนะ รวยไปหลายคนแล้ว ถ้าหนูมีเงินเป็นแสนๆเหมือนป้านะ หนูจะรีบเข้าเลย นอนกินดอกสบายไปทั้งชาติ
ทำไมป้ากล้าเอาเงินไปลงทุนมากขนาดนั้น
ก็เงินเก็บทั้งชีวิตป้ากับเงินที่เซ้งร้านมาได้ รวมๆก็ล้านหนึ่งน่ะ
ก็ไอ้บิ๊กเจ้ามือออมเงินอ่ะ มันหอบเงินหนีข้ามประเทศไปแล้วอ่ะป้า ป้าหน่องคะ ของป้าหน่องทั้งหมด 5,000 นะคะ เดี๋ยวหนูเอาไปฝากให้ ตัดยอดตอนเย็นพอดี แล้วเดี๋ยวหนูมาหาใหม่นะ
ขอบใจมากนะลูก ป้าฝากด้วยนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวหนูมาใหม่นะ
ป้าหน่องคะ เมื่อกี้ให้เงินอะไรพี่พึ่งไปตั้ง5,000น่ะ
เงินฝากทรัพย์ดับเบิลน่ะ พึ่งเขาแนะนำมา
บ้านออมเงินออมทองที่เขาเตือนว่าถูกหลอกกันเหรอป้า
หลอกอะไรหรอมะเดื่อ พึ่งเขาก็ไปฝากได้เงินมาจริงๆนะ
ป้าหนูขอเตือนเลยนะ ถ้าได้เงินมารีบเอาทุนคืนเลย ไอ้พวกเนี้ยมันหลอกจริงๆ
จ้าลูก ขอบใจที่เตือนนะ เดี๋ยวป้าจะรีบไปถอนทุนคืน แล้วเรื่องสมัครงานล่ะเป็นยังไง
เขารับหนูเข้าทำงานแล้วค่ะป้า หนูขอบคุณป้ามากนะคะ ที่ช่วยเหลือหนูตอนนั้น ถ้าไม่ได้ป้า หนูคงไม่มีชีวิตรอดมาถึงตอนนี้หรอกค่ะ
มะเดื่อเป็นเด็กรักดีต่างหาก ป้าไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลย ก็แค่เล็กๆน้อยๆตามกำลังนะลูก
ก็ได้ไข่ไก่กับปลากระป๋องร้านป้านี่แหละค่ะ ให้หนูอยู่ตลอดเลย ขอบคุณมากนะคะ
ก็มะเดื่อช่วยป้าทำงานนี่ วันนี้มีของมาลงเพิ่ม ช่วยป้าจัดร้านหน่อยนะ
ได้เลยค่ะป้า ของอยู่หลังร้านใช่ไหมคะ
มะเดื่อ ป้าว่าจะเซ้งร้านที่นี่แล้วนะ
เอ้า ทำไมเหรอคะป้า
ป้าก็เริ่มแก่แล้ว เจ็บออดออดแอดแอด ป้าก็อยากพักบ้างแล้วล่ะ
เสียดายแย่เลยนะคะ ถ้าป้าไม่อยู่แล้ว ใต้หอเนี้ยคงเงียบเหงาน่าดูเลยอะ
ยังไม่ได้ไปตอนนี้หรอกลูก แค่ดูดูเอาไว้ ป้าก็รอคนมาเซ้งเหมือนกัน เราเองก็เรียนจบแล้ว อีกหน่อยก็ไม่มีเวลามาเจอป้าเหมือนกันละนะ
ถึงหนูจะได้งานทำแล้ว หนูก็ยังต้องพักหอนี้อยู่แหละค่ะ
อ้าวเหรอ โอเค ไว้ค่อยว่ากันนะ
ป้านางสวัสดีค่ะ
ร้านปิดแล้วเหรอวันนี้ มาพอดีเลย ป้าเตรียมของไว้ให้แล้ว
อีกแล้วเหรอคะป้า หนูเกรงใจจัง วันนี้ตังค์หนูออกด้วย เดี๋ยวหนูจ่ายให้นะคะ
เอาไปเถอะ ป้าให้หลานมัน ไอ้ป้องมันก็กำลังโต
ขอบคุณนะคะป้า ป้านี่มีน้ำใจให้หนูตลอดเลยนะคะ
อ่ะ
นี่ข้าวเย็นป้าค่ะ หนูเอามาให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เก็บไว้ให้ลูกกินเถอะ
ของหนูมีอยู่แล้ว ป้ารับไว้เถอะค่ะ หนูไปก่อนนะคะ
อ้าวแป้งจะไปแล้วเหรอ
ใช่จะไปดูลูกน่ะ
โอเคจ้ะ ป้า เงินที่ป้าลงทุนไปอ่ะได้มาแล้วนะ2,000ป้าจะเก็บต้นไว้ต่อไหม
ได้ไวจังเลยพึ่ง
ก็เขาตัดยอดพอดีอะค่ะหนูเนี่ยเพิ่งได้มาอีก4,000ใช้ทุนเดิมเลยนะ
อย่างนี้ถ้าเราวางทุนไว้เงินมันก็ทำดอกได้เรื่อยๆเหรอลูก
ใช่แล้วค่ะป้าบางคนอะวางทุนเป็นล้านเลยนะรวยไปหลายคนแล้วถ้าหนูมีเงินเป็นแสนๆเหมือนป้านะหนูจะรีบเข้าเลยนอนกินดอกสบายไปทั้งชาติ
เอานะลูกวันนี้การไปทำบุญให้เมียมาแล้วป่านนี้คงได้รับบุญสุขสบายอยู่บนสวงสวรรค์แล้วล่ะ
แต่ผมยังทำใจไม่ได้เลยครับป้า
ไม่เป็นไรหรอกลูกคนที่อยู่ก็ต้องสู้ต่อไปนะกัน
ครับป้า ไม่คิดเลยว่าการสูญเสียคนที่รักอ่ะมันจะเจ็บปวดได้ขนาดนี้
เอานะมันเป็นสัจธรรมของชีวิตเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปงั้นเดี๋ยววันเสาร์นี้ป้าจะไปทำบุญกรวดน้ำให้จอยด้วยนะ
ขอบคุณนะครับป้า งั้นผมไปขับวินก่อนนะครับ
ป้าที่ลงทุนไป100,000อ่ะได้กำไรมา40,000แล้วนะ
จริงเหรอพึ่งอย่างนี้ป้าก็รวยแล้วล่ะสิ
ใช่ค่ะก็เจ้ามือบ้านเนี่ยเขารวยจริงป้าสนใจลงทุนเพิ่มไหมคะ
ถ้าเราลงทุนไปล้านหนึ่งก็ได้เท่ากับ400,000ใช่ไหม
ไม่ใช่ป้าถ้าป้าลงทุนล้านหนึ่งอ่ะเขาให้กำไรตอบแทนเท่าตัวเลยนะถ้าป้าลงล้านหนึ่งการันตี2 เดือนป้าก็จะได้กำไรล้านหนึ่งเลย
จริงเหรอได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ถ้ามีเงินเยอะขนาดนั้นนะป้าใช้ชีวิตที่เหลืออยู่สบายเลย นี่ป้าเอาเงินที่เซ้งร้านมาลงบ้านออมเงินหมดแล้วจากล้านหนึ่งก็จะเป็น2 ล้านใช่ไหมพึ่ง
ใช่ค่ะป้า หนูอิจฉาป้าจังหนูอยากมีเงินไปลงทุนเยอะๆแบบป้าบ้างอ่ะ
เดี๋ยวป้าได้ล้านหนึ่งป้าจะแบ่งให้พึ่ง100,000เลยนะ
จริงเหรอคะป้า ขอบคุณป้ามากเลยนะคะทีเนี้ยหนูจะได้ลืมตาอ้าปากสักทีหนูก็เพิ่งลงไป50,000เหมือนกันอ่ะ
เราจะรวยไปด้วยกันนะพึ่งป้าจะได้หายเหนื่อยนอนใช้เงินเป็นคุณนายสบายๆดีกว่า
ป้า ทำไมป้ากล้าเอาเงินไปลงทุนมากขนาดนั้น เทหมดหน้าตักเลยเหรอ
ใช่แล้วก็เงินเก็บทั้งชีวิตป้ากับเงินที่เซ้งร้านมาได้รวมๆก็ล้านหนึ่งน่ะ
ป้าหน่อง เรื่องพวกนี้มันอันตรายมากนะคะทำไมป้าไม่ปรึกษาพวกหนูก่อน
ไม่ต้องกลัวหรอกลูกรอบก่อนป้าก็ได้มาตั้ง40,000แน่
ป้า ทำไมเวลาหนูเตือนอะไรป้าไม่ค่อยเชื่อหนูเลยอะ
เอานะไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวป้าได้กำไรมาครบนะจะรีบถอนทุนคืนให้หมดเลย ป้าก็แก่แล้วเซ้งร้านออกมานั่งใช้เงินดีกว่าไม่อยากขายของให้ลำบาก
ถ้าได้แบบที่พูดก็คงดีสิคะ
ป้าป้าป้า
เป็นอะไรพึ่งใจเย็นๆ
ก็ไอ้บิ๊กเจ้ามือออมเงินน่ะมันหอบเงินหนีข้ามประเทศไปแล้วอ่ะป้า
ฮะ
บุกตรวจสอบบ้านออมทรัพย์ดับเบิลเจ้ามือวงแตกขนเงินหมุนเวียน10 ล้านหลบหนีข้ามแดน เห็นไหมป้าหนูเตือนแล้วทำไมไม่ฟัง
ฮะ
ไหวไหมป้า หมอบอกว่าช่วงเนี้ย ร่างกายป้าทรุดโทรมมากเลยนะ ต้องการบำรุงเยอะๆเลย
ขอบใจนะลูกที่ช่วยเป็นธุระพาป้าไปหาหมอ
ช่วงนี้ป้าวูบบ่อยนะครับ ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ทานข้าวทานยาให้เป็นเวลาด้วยนะครับ
ป้ายังทำใจไม่ได้ป้าไม่เหลืออะไรแล้วลูกงานก็ไม่มีเงินก็ถูกหลอกไปหมด
อย่าคิดมากนะครับป้า ยังมีพวกผมช่วยดูแลไง
ป้าคะ พอดีว่าที่ทำงานหนูเปิดรับสมัครแม่บ้าน ถ้าป้าสนใจอยากจะทำเดี๋ยวหนูไปคุยกับหัวหน้าให้ รับเงินเป็นรายวันนะคะ
ก็ได้ลูกถ้าป้าเลือกงานป้าก็คงไม่มีเงินกินข้าวไม่มีเงินมาจ่ายค่าเช่าบ้าน
แต่ยังไงเรายังเริ่มต้นใหม่ได้นะคะป้า
ค่าแรงรายวันป้าวันนี้นะคะ
ขอบใจมากนะคะ
แล้วป้าทานข้าวหรือยังคะ เที่ยงแล้วนะ
ยังเลยจ้าป้ากินแค่มื้อเช้ากับมื้อเย็นส่วนตอนเที่ยงป้ากินขนมปังเอา
มะเดื่อบอกว่าป้าไม่ค่อยแข็งแรงอยู่ ควรกินข้าวให้ครบทุกมื้อนะคะ
ขอบใจนะจ๊ะ ป้าไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่คิดเลยว่าบั้นปลายชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้
อย่าคิดแบบนั้นสิคะป้า เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งหลายเดือนแล้ว
ป้าทำใจไม่ได้เลยแป้งคิดเอาไว้ซะดิบดีว่าตอนแก่จะได้สบายไม่คิดเลยจะต้องออกมารับจ้างรายวันแบบนี้
ป้าหน่องคะ หนูทำโอทีมา หนูตั้งใจจะหาเงินมาคืนให้ป้าหน่อง แต่ว่าเดือนนี้เอาไป3,000ก่อนนะคะ หนูขอโทษนะคะป้า หนูไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ หนูเองก็ถูกหลอกเหมือนกัน
ค่ะได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูไปทำงานก่อนนะคะป้า
ป้ารู้ว่าพึ่งก็ถูกหลอกเหมือนกันเก็บเงินไว้เถอะไม่ต้องให้ป้า
แต่หนูรู้สึกผิดที่ทำให้ป้าต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ถ้าหนูไม่ชวนป้า ป้าก็ไม่ต้องมาเสียเงินล้าน
เราเองก็เป็นเหยื่อกันทั้งคู่ป้าเองก็ทำพลาดแล้วเพิ่งจะมารับผิดชอบแทนคนผิดทำไม ยายพาแม่พึ่งก็ไม่สบายอยู่ไม่ใช่หรอเอาเงินไปรักษาแม่เถอะลูก
แต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอกป้าได้งานทำแล้วป้ายังไหวอยู่
เสียงใครร้องไห้อ่ะ
ป้าแกคงทำใจไม่ได้อ่ะที่ถูกโกงเงินไปเป็นล้านตอนนั้นน่ะ
ป้าแกน่าสงสารจังวะ เหมือนถูกขโมยความหวังแล้วก็อนาคตไปเลยอ่ะ
แกเป็นคนดีมากเลยนะ ไม่คิดเลยว่าแกจะต้องมาเจอเรื่องแบบเนี้ย เราพอจะช่วยอะไรแกได้บ้างนะ
ป้าหน่องคะ
ค่ะคุณหมวย
ต่อไปนี้คุณป้าไปทานอาหารที่โรงอาหารของบริษัทได้เลยนะคะ หนูทำเรื่องให้คุณป้าเป็นพนักงานประจำแล้วค่ะ
จริงเหรอคะให้ป้ากินข้าวฟรีได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ จะเป็นมื้อเช้ากับมื้อกลางวันนะคะ ส่วนค่าจ้างเนี่ยหนูจะให้เป็นรายเดือน ป้ามีสิทธิ์เบิกค่าสวัสดิการ ค่าที่อยู่แล้วก็ค่าเดินทาง 3,000 ค่ะ
ป้ามีสิทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะ ป้าก็เป็นพนักงานบริษัทนี้เหมือนกัน มาเดือเป็นคนยื่นเรื่องให้ค่ะ
ขอบใจมะเดื่อนะที่ช่วยป้า
ตอนสมัยเรียนป้าช่วยหนูเยอะมากกว่านี้อีกนะคะ ให้หนูได้ตอบแทนป้าบ้างเถอะค่ะ
นะครับ
นี่จ้ะ
ไม่เป็นไรครับป้าผมไม่คิดเงิน
ถ้าป้าไม่ลำบากคงไม่ต้องมาพึ่งพาคนอื่นแบบนี้
มองว่าเป็นน้ำใจดีกว่าครับป้า ที่ผ่านมาป้าก็ช่วยผมกับเมียไว้เยอะ ขนาดเมียผมตายอ่ะป้ายังไปทำบุญให้เลย ยังเศร้าอยู่เหรอครับป้า มันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะ
บางคืนป้าก็นอนไม่หลับ ชีวิตป้าสิ้นหวังมากกันเอ้ย
มีชีวิตอยู่ก็ต้องสู้ต่อไป คำนี้ป้าบอกผมเองนะครับ
ป้าปล่อยวางไม่ได้จริงๆ ป้าตั้งใจทำงานมาตลอด หวังว่าบั้นปลายจะได้ไม่ต้องดิ้นรน พอป้ามาเจอแบบนี้ ป้าก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะลูก
ป้าคะ
มีอะไรเหรอพึ่ง
ป้ารู้ข่าวไอ้บิ๊กยังคะ ตอนนี้มันถูกจับแล้วนะ แต่เรื่องทรัพย์สินเนี่ย เห็นว่ามันจะถ่ายเทไปหมดแล้วแหละ
นี่ฉันคงหมดหวังแล้วสินะที่จะได้เงินคืน
ล้มล้มล้ม ให้ กินด้วยกันนะ
หวานมาทำอะไรที่นี่ ไปกินข้าวปะ หวานเขาเป็นเด็กเร่ร่อน ไม่รู้มาจากไหน ท่าทางสติไม่ดีด้วย เจ๊เขาสงสารนะคะแล้วให้ที่พักที่หลังร้าน ให้ข้าวกินด้วย
เด็กคนนี้เขาดูน่าสงสารจังเลยนะ
เห็นเขาแบบเนี้ยเขามีความสุขมากนะคะป้า ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็ยิ้มหวานให้ตลอด เขาเลยตั้งชื่อให้ว่าหวานค่ะ
ดูเหมือนขาเขาจะไม่แข็งแรงด้วยนี่
ใช่ค่ะ ร่างกายเขาไม่แข็งแรง
นั่นสิ ทั้งๆที่เขาไม่มีอะไรเลย แต่กลับมีความสุขได้ แต่ป้าสิ ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงครบถ้วน แต่ป้าไม่มีความสุขเลย ทั้งๆที่มีคนรอบข้างที่ดี คนเราตามหาสิ่งที่มีจนลืมมองสิ่งที่ขาด ที่แท้มันก็เป็นแบบนี้เอง ป้าเข้าใจแล้ว นี่นมป้าเตรียมไว้ให้ลูกแป้งนะ แต่ขนมอ่ะอย่าลืมแบ่งให้เยหวานมันด้วย
ได้ค่ะป้าหน่องขอบคุณมากนะคะ
อันนี้จ้ะ
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะเอามาขนมไปแทน
ครับ
ป้าหน่องคะเดี๋ยวหนูไปรดน้ำต้นไม้ให้นะคะ
จ้า
ป้าหน่องคะ น้ำค่ะ
ขอบใจจ้า
นี่ค่ะเงิน
ขอบใจจ้า